สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก JRFX ประจำวันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคม ถึงวันศุกร์ที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ ราคาทองคำนะครับ สัปดาห์นี้ได้มีการปรับตัวย่อลงแล้วนะครับ จากเดิมนะครับ เราได้กำหนดตัวแนว resistance นะครับ หรือว่าตัวแนวต้านของเราเนี่ยประมาณช่วงตั้งแต่ราคา สองพัน ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งในจุดนี้นะครับ ผมได้ วิเคราะห์ไว้นะครับว่าราคามันมีโอกาสที่จะมีการปรับตัวย่อฐานลงนะครับ แต่ว่า upside นะครับของกรอบเวลา week เนี่ยเรายังมองเห็นความเป็นไปได้ที่จะไปช่วง สองพันหกสิบ สองพันเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นแนว equal high นะครับ ในจุดนี้นะครับบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเจอแนวต้านตัว upper band ของ weekly นะครับ ก็ราคามีการปรับตัวย่อลงนะครับส่วนเทรนด์นะครับเทรนด์ในกรอบเวลา week เนี่ยปัจจุบันนะครับก็ยังเป็นเทรนขึ้นอยู่นะครับ ราคาเนี่ยเทรดอยู่เหนือ weekly middle band นะครับแถว หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ หนึ่งเก้าสามศูนย์ นี่คืออยู่ตรงนี้นะครับ แนวรับของกรอบเวลา week จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยราคานะครับมันก็จะเป็นลักษณะของ อาจจะเป็น sideway up นะครับ ราคาเนี่ยเคลื่อนที่เป็น bullish ต่อเนื่องมานะครับ สาม สัปดาห์นะครับ แต่ว่า สาม สัปดาห์ก่อนหน้านั้นก็คือมีแท่งเทียนที่สั้นลงสั้นลงเรื่อยๆนะครับ สัปดาห์นี้ผ่านการเทรดมา สอง วันนิดๆนะครับ เราก็เริ่มเห็นแล้วนะครับว่าราคาเนี่ยมันเริ่มมีการปรับตัวย่อลงนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นการ การทดสอบแนวต้านนะครับ ราคาอาจจะไม่มีตัว lower low นะครับ ราคาอาจจะมี low ที่สูงขึ้นในขณะนี้นะครับ ยก low ขึ้นเพื่อที่จะ test แนวต้านช่วง สองพันสิบ สองพันยี่สิบ นะครับ ไปดูในกรอบเวลารายวันกันบ้างนะครับ กรอบเวลารายวันนะครับ ตัวช่วง middle band นะครับ ก็จะอยู่ประมาณแถวบริเวณราคา หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวรับของกรอบเวลารายวัน ซึ่งมันก็จะเป็นบริเวณ demand zone ด้วยนะครับ ตรงนี้คือ demand zone ตั้งแต่ช่วงราคาประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ขึ้นไปถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ นั่นเป็น demand zone นะครับ หากราคามีการปรับตัวนะครับ ลดลงมานะครับ ถึงโซนนี้นะครับ ราคาก็มีแนวโน้มสูงที่จะปรับขึ้นไปต่อนะครับ เพราะว่าเทรนเนี่ยมันเป็นเทรนขึ้นแบบนี้นะครับ มันอาจจะเป็นการขึ้นย่อแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ นั่นคือกรอบเวลา day นะครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่ โมเมนตัมนะครับมันเริ่มน้อยลงนะครับ มีการเคลื่อนที่แล้วย่อนะครับ มีการทำ new high นะครับ แต่ว่าโมเมนตัมไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็ วันจันทร์สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ปรับตัวย่อลงนะครับ อังคารก็ต่อเนื่องนะครับ วันนี้มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงอีกนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นการเด้งนะครับ เพื่อปรับตัวย่อลงต่อนะครับ นั่นคือในกรอบเวลา day นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัว ปากของ middle band นะครับ มันก็จะกว้างนะครับ แนวต้านเนี่ยสูงมากนะครับ ส่วนแนวรับก็ไกลมากนะครับ ส่วนแนวรับเบื้องต้นในระยะสั้นนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันนะครับ ไปดูในกรอบเวลาที่เล็กลงนะครับ เราไปดูในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงนะครับ จากที่ได้วิเคราะห์ไว้นะครับ ราคาเนี่ยมันขึ้นมาทดสอบโซน สองพันสิบ สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นบริเวณนี้นะครับ แล้วผมได้วิเคราะห์ไว้เมื่อวันจันทร์นะครับว่าจุดนี้นะครับ ราคามันมีโอกาสย่อลงได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวต้านของกรอบเวลาใหญ่นะครับ แล้วก็เราเห็นลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็น price approach นะครับ ราคาเนี่ยมีการเคลื่อนที่ในกรอบตัว rising wedge ตัวนี้นะครับ ราคาก็ชนแนวรับนะครับ เมื่อวันศุกร์ขึ้นไปทำ new high นะครับ แต่ว่ามันก็เกิดตัว divergence ตรงนี้นะครับ divergence ก็คือพฤติกรรมราคายกตัวสูงขึ้นนะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ เนี่ยมีการลาดต่ำลงนะครับ พอมันเกิดในลักษณะนี้นะครับ สิ่งที่เราประเมินก็คือราคาเนี่ยจะมามีโอกาสมาชนแนวรับนะครับ ขึ้นไปชนแนวต้านของตัว rising wedge อีกที เพื่อที่จะลงนะครับ ตอนนี้ก็มีการปรับตัวลดลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไปตามที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับ พอปรับตัวลดลงมานะครับ ตอนนี้มาทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ผมกรอก สี่ เอช นะครับ อยู่ราคาประมาณบริเวณจุดนี้นะครับ แถวราคา หนึ่งเก้าเจ็ดห้า หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า หนึ่งเก้าเจ็ดหก มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการ retracement กลับขึ้นนะครับ อาจจะขึ้นไปช่วงราคาประมาณสัก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง อาจจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ การขึ้นไปนะครับ วันนี้ผมประเมินว่าราคาจะมีการ retracement ขึ้นไปนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะขึ้นไปสัก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แล้วก็น่าจะมีการกลับมาทดสอบเส้น อี เอ็ม เอ เส้นสีน้ำเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้ามันมีการขึ้นไปแค่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ มีแนวโน้มที่จะมีการปรับตัวลดลงนะครับ อาจจะมาทดสอบตัว supply zone เดิมนะครับ บริเวณสีฟ้าบริเวณนี้ ซึ่งมันมีการ break out ขึ้นมานะครับ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีโอกาสลงมาทดสอบ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ได้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ในส่วนของราคาทองคำเนี่ยนะครับ ถ้ามีการเด้งสูงขึ้นนะครับ เราอาจจะมองหาแนว คิว เอ็ม นะครับ แนว คิว เอ็ม แอล ก็คือปัจจุบันนะครับ น่าจะอยู่ในระดับประมาณ หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ ก็คือแถวบริเวณ high นี้นะครับ เราอาจจะไปรอเทรดนะครับ รอ short แถว หนึ่งเก้าเก้าหก บริเวณนี้ เพื่อที่จะ short กลับลงมานะครับ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ นี่คือแนวทางนะครับ การเทรดในกรอบเวลา สี่ เอช นะครับ สุดท้ายนะครับ เราจะไปดูในกรอบเวลาราย หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงก็โครงสร้างเดียวกันกับที่บอกไว้นะครับ เป็น rising wedge นะครับ มีแนวต้านนะครับ แล้วก็แนวรับเนี่ยบีบเข้าหากันนะครับ ราคาเนี่ยเคลื่อนที่ในกรอบนะครับ เราจะเห็นว่าชนนะครับ ชนนะครับ ชนแนวรับนะครับ แล้วก็ดีดขึ้นนะครับ แต่ดีดขึ้นเนี่ยมันเป็นโอกาสในการ short นะครับ ที่ได้บอกไว้เมื่อวานนะครับ เกิด correction แล้วก็พยายามไปสร้าง high ใหม่อย่างที่บอกนะครับ จุดนี้นะครับ เรามองเป็น อี คิว เอช นะครับ หรือว่า equivalent high นะครับ ซึ่งแน่นอนพอมันเกิด equivalent high แบบนี้นะครับ มันจะเกิด divergence นะครับ ถ้าเรา มีการใส่นะครับ ในการเทรดจริงเนี่ย เราอาจจะใช้ indicator เพิ่มนะครับ ตัว oscillator นะครับ เป็น อาร์ เอส ไอ ขึ้นมานะครับ ตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ เราก็เห็นว่าเมื่อวานเนี้ยนะครับ มันเกิด อาร์ เอส ไอ divergence ตรงนี้นะครับ high เนี่ยเป็น อี คิว เอช นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ เนี่ยลดต่ำลง ก็พอมันเกิดแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นโอกาสในการเทรด เราค่อยพิจารณา short ลงมานะครับ ตอนนี้มันเบรกเส้นตัวแนวรับของตัว rising wedge เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสนะครับ หรือว่าแนวโน้มในกรอบ หนึ่ง เอช ก็ยังมองคล้ายๆกรอบ สี่ เอช นะครับ ก็คือถ้าราคามีการขึ้นไปนะครับ ช่วง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มีอะไรนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีเป็น อาจจะเป็น neckline นะครับ บริเวณนี้นะครับ neckline ตัวนี้นะครับ ราคาเบรกมาได้เมื่อช่วง สองทุ่มเมื่อวานนะครับ break neckline ลงมาได้ ถ้าราคาขึ้นไปนะครับ เราก็พิจารณา short กลับลงมาเช่นกันนะครับ กลับลงมาเบื้องต้นก็ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ แล้วมอง target ลงไป หนึ่งเก้าหกศูนย์ หรือว่า หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ อันนี้คือแนวทางในการเทรด intraday ระหว่างวันนะครับ แล้วก็เราจะกลับมาพบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก JRFX ในครั้งถัดไปนะครับ ส่วนพฤติกรรมราคาระหว่างวันนะครับ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ JRFX นะครับ จะมีบทวิเคราะห์รายวันให้นะครับ สวัสดีครับ